แจ้งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศประจำวันนี้นะครับ ล่าสุดทาง อย. ได้มีการเตือน ควรที่จะเลือกน้ำแข็งอย่างปลอดภัยในช่วงของหน้าร้อนนี้ อาจเกิดโรคอุจจาระร่วง อาหารเป็นพิษได้ นายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา หรือว่าทาง อย. ได้กล่าวว่า ในช่วงของฤดูร้อนนี้ประชาชนบริโภคน้ำดื่มและน้ำแข็งเป็นจำนวนมาก โอกาสที่จะเกิดการปนเปื้อนจากเชื้อจุลินทรีย์มีมากขึ้น ผู้บริโภคควรที่จะเลือกซื้อน้ำดื่มหรือว่าน้ำแข็งนะครับ ที่มีการบรรจุในภาชนะบรรจุที่สะอาดและปิดสนิท มีการแสดงฉลากภาษาไทยระบุรายละเอียดของชื่ออาหาร เลขสารบบอาหารในเครื่องหมาย อย. ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต น้ำหนักสุทธิเป็นกรัมหรือกิโลกรัม วัน เดือน และปีที่ผลิต หรือควรบริโภคก่อนเป็นต้น โดยเฉพาะฉลากของผลิตภัณฑ์น้ำแข็งต้องมีข้อความว่า น้ำแข็งใช้รับประทานได้ ด้วยตัวอักษรสีน้ำเงิน และสำหรับการเลือกซื้อน้ำแข็งบด หรือว่าน้ำแข็งหลอดที่มีการตักแบ่ง หรือว่ากดจากตู้จำหน่าย หรือว่าเสิร์ฟตามร้านอาหารที่ไม่มีฉลากนั้น ผู้บริโภคควรที่จะหมั่นสังเกตลักษณะของน้ำแข็งที่จะบริโภคต้องใสสะอาด ไม่มีคราบ สี หรือว่ากลิ่นที่ผิดปกติ ไม่มีฝุ่นผง หรือสิ่งแปลกปลอมในก้อนน้ำแข็ง โดยให้เลือกซื้อจากแหล่งผลิตและแหล่งจำหน่ายที่ถูกสุขลักษณะ หากว่าทาง อย. มีการตรวจพบผลิตภัณฑ์ที่มีการปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จะดำเนินการตามกฎหมาย โดยจัดเป็นอาหารผิดมาตรฐานต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาท และจัดเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากผู้บริโภคพบผลิตภัณฑ์อาหารที่ไม่สะอาดไม่ได้มาตรฐาน สามารถที่จะร้องเรียนได้ที่ทางสายด่วน อย. เบอร์โทร 1556 หรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ และนี่ก็เป็นที่มาและข่าวล่าสุดจากทาง อย. ได้มีการเตือนให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้ระวังกันไว้นะครับ สำหรับน้ำแข็งในช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าร้อนและบริโภคกันมาก ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทาง อย. มา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ